สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวปืนparafalในโหมด rank นะครับ วันนี้เซต skill ที่ผมใช้เน้นยิงไกล ถึก แล้วก็เจาะเกราะครับ ผมพาเอนดูร่างปลุกพลังเอาไว้ทำให้ตัวเองถึก แล้วก็พามาโร่ได้ยิงระยะไกลแรงๆ แล้วก็พาไครอสจะได้เจาะเกราะครับ ผมลงที่บ่อโคลนครับ ตอนนี้ได้ เอ เค แล้วครับ มีคน มีคน เปิดแมงมุมไปปั๊บดาวหนึ่งครับ มีเพื่อน มีเพื่อนมา โอ้โห ซ้ำไม่ได้ครับ ผมต้องรีบถอยก่อนแล้ว มีหลายตัวเกินครับ มีหลายคน มีหลายคน ต้องถอยก่อน ตอนนี้ผมมีแต่ เอ เค ตอนนี้ได้ยิงยุงแล้ว ได้เกราะสอง โอ้โห ไม่มีปืนชาร์จเลยทุกคน ผมไม่มีปืนชาร์จ ผมไม่กล้าออกไปไหนเลย เพราะ เพราะมันมีคนอยู่เต็มไปหมดเลยครับ มี มีคน มันไม่เห็น มี ไม่เห็น ไม่เห็น ไอ้เหี้ย โอ้โห ทุกคน มีคนอยู่สามคนเมื่อกี้ มันไม่เห็นผม มันไม่เห็นผมเมื่อกี้ โอ้โห ผมโคตรโชคดีเลยอ่ะ มันไม่เห็น โอ้โอ้ย ผมต้องเปิดแล้วทุกคน ผมต้องใช้ เอ เค ชาร์จ เปิดแมงมุม ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง เพื่อนดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งครับ ดาวหนึ่ง ต้องซ้ำก่อน ยิงมันต้องซ้ำ ผมไปชุบเบอร์สี่ก่อนครับ แต่ไม่รู้ว่ามีคนอีกไหมอ่ะ เมื่อกี้มันยังดาวอยู่นะ ไม่ได้หมดตี้ เมื่อกี้มันยังดาวอยู่ ผมคิดว่าไม่ได้อ่ะ ต้องแบบว่ายังไงอ่ะ อ่า ลงบ่อโคลนสามแล้วก็ลงแยกหนึ่งครับ กัน เหมือนแบบว่ามาตัดตี้ผมอ่ะ อะไรแบบนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เมื่อกี้ อ่า ตี้ผมเอาไปแล้วสามตัว
ขอกระสุนหน่อย
ยังไม่หมดตี้ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเวลาฟาร์มparafalก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมเจอparafalเลยนะครับ ปืนparafalทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เจอparafalแล้วนะครับ เดี๋ยวมารีวิวด้านนอกเลยครับ นี่ก็เป็นปืนparafalลาย aurora oni ครับ parafalกระบอกนี้บวกอัตราในการยิงหนึ่ง แล้วก็บวกเจาะเกราะหนึ่ง แล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งครับ ผมคิดว่าเป็นปืนที่ดีเลยนะครับ เพราะเป็นปืนที่บวกลั่น แต่บวกลั่นหนึ่ง ผมคิดว่าปืนที่บวกลั่นดีไปหมดเลยครับ เพราะ เพราะว่าจะได้ทำ damage ต่อเนื่องครับ ตอนนี้ผมไม่เจอคนทีครับ ตอนนี้ได้ปืนparafalแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปที่เจอคนเลยนะครับ ตอนนี้ผมกับเพื่อนจะไปล่าคนนะครับ ผมเปิดตาล่า ผมคิดว่ามันอยู่ในบ้านนะครับ ผมจะลงไปชาร์จกับเพื่อนเลยครับ เปิดโดรนแล้วก็เปิด skill แมงมุมตามครับ แล้วก็ยิงเกราะแตกเกราะแตก สวยดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Double kill.
ตอนนี้ผมได้มาสอง kill แล้วนะครับ แต่สอง kill นี้ไม่ไม่ได้สังหารด้วยparafalครับ สังหารด้วยปืนอื่นแทน เอ เค แล้วก็ ยู เอ็ม พี ครับ เดี๋ยวผมจะหา kill ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปที่เจอคนเลยนะครับ อ๋อ ตอนนี้ข้างหน้ามีคนครับ ไม่ต้องไปตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ข้างหน้ามีคน ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง เพื่อนดาวหนึ่ง โอ้โห มันมีไอ้วอลมันมีไอ้วอลยิงยิง โอ้โห ไอ้เหี้ยเจาะไม่เข้า ดาวหนึ่ง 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 สวยเพื่อน โอ้โห
Triple kill.
ปืน parafalไม่เหมาะสำหรับเจาะไอวอลนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้มาสาม kill แล้วนะครับ ผมยิงด้วยparafalหนึ่ง kill
พบศัตรูแล้ว
ทุกคนคิดว่าปืนparafalลายนี้ดีไหมครับ ผมคิดว่าดีนะครับ เพราะว่าเป็น skin ปืนที่ไม่ต้องเสียเพชร
ไปที่คลังแสง
ผมจำได้ว่าผมได้ฟรีนะครับ skin นี้ เป็น skin แบบว่าไม่ใช่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ แต่ค่าหรือ status โคตรดีอะครับทุกคน มีลั่นด้วย ตอนนี้มีคนเพื่อนผมจัดการแล้ว ยัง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 เหลือยังเหลือคนบนบ้าน ขอปัญญาก่อน ผมลืมบอกไปนะครับทุกคน ตอนนี้ผมมากับเพื่อนสองคนนะครับ เบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่ โอ้โห เพื่อนผมจัดการหมดแล้ว สวยเพื่อนเบอร์สามเอ้ยเบอร์สี่ เยสแอ็กว่ะ
ขอบคุณนะ
ผมคิดว่าช่วงนี้ โอ้ มีคนมีคนใต้บ้าน มีคนมีคน โอ้โห ปืนลั่น ปืนลั่น ปล่อยแมงมุมไป เผื่อขึ้นมาทางบันได มีคน บนบ้าน ผมได้ยินเสียงขวามือ ขวามือฮะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ชุดขาวเห็นแล้ว โคโน่เหรอ ดาวหนึ่งครับ ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Quadra kill.
ตอนนี้parafalผมได้มาสอง kill แล้วครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปที่เจอคนเลยนะครับ ตอนนี้ผมเจอคนเลยนะครับ ด้านหน้าบวกกันอยู่ ผมจะไปเจมมือที่สามดาวหนึ่ง โอ้โห
Dominating.
parafal ทุกคนเมื่อกี้ดอกสี่สิบห้าเกราะแตก ยังไง ดาวหนึ่ง โอ้โห โคตรแรงเลยทุกคน parafal ไม่รู้มีอีกไหมอ่ะ
Unstoppable.
เมื่อกี้ผมเห็นสองคน มีมีบนบ้าน บ้าน บ้าน รั้ว รั้ว ไม่ใช่บ้าน รั้ว โอ้โห ไม่โดน โอ้ย เมื่อกี้ขึ้นเป้าสีแดง โอ้โห เมื่อเกือบแตกทุกคนเมื่อกี้ เกือบตายอ่ะตัวนั้นเมื่อกี้ ใช้ระเบิดเช็คดูว่ามันแอบตรงนั้นไหมอ่ะ ไม่แอบไม่แอบ ดาวหนึ่ง โอ้โห โคตรแรงเลยทุกคน ได้ทั้งลั่นได้ทั้งเจาะเกราะ แล้วก็ผมพาไครถมาด้วย ไครถตัวละครใหม่เจาะเกราะ
Rampage!
โอ้โห โคตรแรงเลยพาราฟาวตอนนี้ผมได้มาเจ็ดคิวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปชุบเพื่อน มีคนมีคน โอ้โห เกือบตาย
Killing spree!
ไอตัวเมื่อกี้มันไม่ตายครับทุกคน ตัวด้านหน้า มีตัวด้านหน้า โอ้โห โดนลาด มีตัว มีตัวเมื่อกี้ ขวามือ มีตัว มีตัว ไปไหนแล้วมาเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว มีตัว มีตัว ดีดไปแล้ว ดีดไปแล้ว ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง
Killing spree!
แต่ตอนนี้ผมได้มาเก้าคิวแล้วนะครับ ตอนนี้คนเหลืออยู่ห้าคนไม่รู้ว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือไม่ครับ มาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมวง ตอนนี้เหลือสามคนเลยครับ มีตัวบนบ้าน มีตัวบนบ้าน ผมเห็นแล้ว ใช้ระเบิดเช็ค แล้วก็ปล่อยแมงมุม ปล่อยแมงมุม ดักเดี๋ยวมันต้องลงมาครับทุกคน
ยิว cooldown อยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Team Wipeout.
สวย ตอนนี้ได้มาสิบคิวแล้วครับ ตอนนี้คนเหลืออยู่สองคนครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว airdrop airdrop ซ้ายมือ โอ้โห airdrop ซ้ายมือเห็นแล้วหนึ่งคน แล้วอีกหนึ่งคนอยู่ตรงไหนอ่ะ ผมไม่เห็นที่อ่ะ อีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวผมขอใช้เหรียญเปิดของก่อน ต้องการของ พอดีว่าขาดของ อ๋อเห็นแล้วแล้ว เห็นแล้ว เห็นหมดแล้ว ซ้ายตัวขวาตัว ผมโดนล้อมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปหลบหลังรถตู้ก่อน รถบัส มีศัตรูซ้ายขวาเลย ตอนนี้ตัวขวามือมันดันมาแล้วครับ ผมจะใช้ระเบิดเช็ค ไม่ใช่เช็คสิปาเผื่อจะโดนไม่โดนครับ เอาระเบิดน้ำกรดไปกิน เห็นแล้วแล้ว โอ้โหไม่โดนไม่โดน ไอตัวด้านขวามันเข้าไปข้างในแล้วครับ แล้วก็ตัวด้านซ้ายอยู่ที่ airdrop ผมจะล่อซื้อไอตัวขวามือผมโหมีตัวมีตัวตาย มีตัวเสียชีวิต เหลือตัวด้านซ้าย ตัวเดียวเลยครับ ที่หนึ่งครับ parafal ผมไปที่หนึ่งครับ สิบเอ็ดคิวครับ